เปิดคลังรถหรูแอฟ ทักษอรหลังโดนแฉซิ่งรถหรูเร็วแรงแซงไม่ยั้งแอฟ ทักษอรเคยให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการ Fake or Not บางช่วงบางตอนว่าสมัยสาวๆถูกเพื่อนๆเรียกว่าน้องจืดและได้รับฉายาว่าน้องจืดขาซิ่งด้วยเป็นคนที่ทำอะไรช้าแต่พอมาขับรถเลยต้องมาเร่งสปีดตอนขับรถเวลาขับรถจะขับเร็วมากแต่พอลงจากรถมาก็คือทำอะไรช้าเหมือนเดิมเรื่องเปิดเต็นท์รถเป็นความคิดตอนเด็กๆชอบขับรถก็อยากจะมีรถที่เราชอบเอาไว้เยอะๆล่าสุดเราจะพาไปส่องคลังรถหรูของเธอกันซึ่งก็ทำให้โลกโซเชียลฮือฮาเป็นอย่างมากด้วยการอวดลูกชายตัวล่าสุดคือรถสปอร์ตหรูคันงามราคา 23 ล้านซึ่งเธอได้บอกว่าเป็นคนชอบรถสปอร์ตมากและเริ่มขับรถตั้งแต่อายุ 18 ปีโดยมีคุณพ่อเป็นคนสอนให้และตั้งแต่นั้นมาสาวแอฟก็เริ่มสะสมรถสปอร์ตหรูไปด้วยนอกจากนั้นเธอยังเป็นแฟนคลับพอร์เช่ที่ได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากคุณพ่อคุณอนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญซึ่งเป็นสถาปนิกระดับต้นๆของเมืองไทยเจ้าของบริษัทออกแบบ AP Strack Limited ซึ่งคุณพ่อเองก็เป็นผู้ที่ชอบที่ได้สัมผัสปอร์เช่มาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันโดยสาวแอฟได้สัมผัสปอร์เช่เคแมน987เป็นคันแรกได้เปิดเผยถึงการตัดสินใจรถรุ่นนี้ว่าเป็นรถขนาดไม่ใหญ่เครื่องไม่แรงมากผู้หญิงอย่างเราน่าจะเอาอยู่และได้ยินกิตติศัพท์ว่าเป็นรถที่ใช้ดีไม่จุกจิกขับไปทำงานทุกวันได้แถมยังชื่นชอบส่วนท้ายรถที่ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามพร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องกะทิอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ